คุณธนาธรออกมาโพสต์นะว่าคุณทักษิณเองรู้ดีที่สุดว่าทำไมก้าวไกลและเพื่อไทยเนี่ยที่ไม่ได้ร่วมตั้งรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 นะคะ คุณธนาธรโพสต์แบบนี้ค่ะว่าคุณทักษิณรู้ดีที่สุดว่าเหตุผลที่ทั้งสองพรรคเนี่ยไม่ได้ร่วมรัฐบาลกันไม่เกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 สิ่งที่คุณทักษิณกล่าวอาจทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้ว่าผมเคยคุยกับคุณทักษิณเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 หรือมีความคิดรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งในความเป็นจริงเราไม่ได้เคยพูดคุยตกลงอะไรเรื่องนี้เลย การพูดคลุมเครือแบบที่คุณทักษิณกล่าวในวันนี้ เกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทั้งต่อพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชน เพื่อพยายามสร้างความเข้าใจในหมู่ประชาชนว่าเหตุที่ดิวล่มระหว่างดิวร่วมรัฐบาลล่มเนี่ยนะคะเป็นเพราะก้าวไกลไม่ยอมลดลาวาศอกเรื่องมาตรา 112 112 ไม่ใช่เงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล ไม่ใช่ว่าก้าวไกลเสนอให้การแก้ไข 112 เป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล และเมื่อถูกทักท้วงจากเพื่อไทยและพรรคอื่นแล้วไม่ถอย แต่ 112 คุณธนาธรบอกไม่เคยอยู่ในเงื่อนไขตั้งแต่แรกไม่มีใน MOU ที่เซ็นร่วมกัน และเป็นที่รับรู้ต่อสาธารณะ คุณทักษิณรู้ดีที่สุด ไม่ใช่แกนนำก้าวไกลมุทะลุไม่มีวุฒิภาวะนะคะ แต่ว่ามีเหตุผลอื่นที่ไม่ร่วมกัน แล้วใช้ 112 เป็นข้ออ้าง ในทางกลับกันคุณทักษิณเองน่าจะเป็นคนที่เข้าใจปัญหาโครงสร้างดีที่สุด แทนที่จะร่วมแก้ปัญหากลับเลือกเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล เราไม่เคยโฆษณาหรือใช้ 112 เป็นประเด็นหลักในการรณรงค์เพื่อคะแนนนิยมในการเลือกตั้ง เราตอบหรือพูดเรื่อง 112 อย่างซื่อตรงค่ะ เมื่อถูกสื่อมวลชนหรือประชาชนถามเท่านั้น ผมทราบดีว่าการแก้ไขปัญหาโครงสร้างที่สั่งสมมาหลายสิบปีของประเทศไทย ไม่ใช่สิ่งที่ลัดขั้นตอนได้ แต่ว่าต้องทำงานความคิดอย่างหนักและต่อเนื่องให้สังคมเห็นชอบ และเป็นการแก้ปัญหาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่แก้ปัญหาโครงสร้างก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ ก็ปะผุประเทศไทยกันต่อไป ประเทศจะเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน มีแต่การให้คนในสังคมมีวุฒิภาวะพอกล้ายอมรับปัญหาและเผชิญหน้า และค่อยๆคุย พูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันนั่นเองค่ะ
ครับผมมาอีกคนหนึ่งครับก็มีถูกตั้งคำถามประเด็นเรื่องของการจับมือระหว่างอดีตพรรคก้าวไกลนะฮะกับพรรคเพื่อไทยที่ตอนนั้นมีการร่วมรัฐบาลบอกว่าเรื่องนี้มันมีปมแก้112อยู่นะครับซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถูกถามในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเรื่องที่การเกิดวิวาทะระหว่างคุณทักษิณกับคุณธนาธรเนี่ยเหตุผลเกี่ยวกับที่พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยในอดีตร่วมกันไม่ได้เกี่ยวโยงกับเรื่องของการแก้ไข มาตรา 112 นั้นคุณอนุทินก็บอกว่าจริงๆตนไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้เลยไม่ทราบด้วยตนไม่ได้อยู่ในช่วงจัดตั้งรัฐบาลใหม่ๆภายหลังการเลือกตั้งที่พรรคก้าวไกลประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลซึ่งตอนนั้นอย่างที่ทราบกันดีไม่มีพรรคภูมิใจไทยนะครับจึงไม่ทราบว่ามีเงื่อนไขอะไรที่เขาตกลงกันย้ำตรงนี้เลยว่าไม่ทราบจริงๆนะฮะการเกิดส่วนเรื่องการเกิดวิวาทะครั้งนี้ครับคิดว่าต่อไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะร่วมงานกับพรรคประชาชนในอนาคตได้หรือไม่ประเด็นนี้มองข้ามช็อตครับคุณอนุทินย้ำว่าทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้คงไม่ใช่เรื่องการโกรธแค้นหรือเกลียดชังในเรื่องส่วนตัวเพราะเรื่องบ้านเมืองเนี่ยจะใช้เหตุผลส่วนตัวมาตัดสินใจไม่ได้ครับต้องเอาเรื่องบ้านเมืองความสงบความสามัคคีเป็นหลักซึ่งคนอื่นคิดอย่างไรไม่ทราบแต่ตนคิดแบบนี้ตลอดเวลาฮะ
อืม ส่วนคุณไอติมนะคะพริษฐ์ วัชรสินธุ์นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่วันนี้มีการออกมาแย้งสิ่งที่คุณทักษิณพูดที่ไปปราศัยและคุณทักษิณก็พูดถึงพรรคประชาชนเนี่ยนะคะ ที่บอกว่า คุณไอติมบอกว่าอย่างนี้บอกว่าประเด็นที่1เนี่ยที่คุณทักษิณบอกว่าพรรคประชาชนไม่ต้องเสนอกฎหมายใหม่ อันนี้แล้วก็บอกว่าและไม่ต้องแข่งกันออกกฎหมายใหม่นะคะแต่ให้เน้นยกเลิกกฎหมายเก่าที่เป็นปัญหากับประชาชน
ซึ่งคุณทักษิณพูดไว้บนเวทีเมื่อวานว่าเป็นกฎหมายเฮงซวย
ใช่ คุณไอติมบอกว่าผมเห็นว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมีหลายฉบับที่เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายระดับพรบไม่ว่าคุณจะเสนอกฎหมายใหม่แก้ของเก่าที่มีอยู่หรือยกเลิกก็ต้องเสนอเป็นร่างกฎหมายเข้าสู่สภาให้พิจารณา ในบรรดาร่างกฎหมาย 84 ฉบับที่พรรคก้าวไกลหรือแล้วก็ประชาชนเสนอไปแล้วนะคะมีหลายฉบับเป็นการยกเลิกกฎหมายเก่าตามที่คุณทักษิณพูด แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลเพื่อไทย เขาก็เลยยกตัวอย่างพรบยุบกรมน.เป็นการยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นกฎหมายที่รับรองการมีอยู่ของหน่วยงานอย่างกรมน.ที่เรามองว่าถูกขยายอำนาจมาเป็นโครงสร้างรัฐซ้อนรัฐที่ทำภารกิจซ้ำซ้อนกับหน่วยงานความมั่นคงอื่นนะคะ แต่ร่างนี้เนี่ยนายกจากเพื่อไทยในตอนนั้นคือคุณเศรษฐาเนี่ย ปัดตกโดยไม่ให้แม้กระทั่งเข้าสู่การพิจารณาจากสภาอีกร่างหนึ่งพรบอำนวยความสะดวกอันนี้ก็เสนอมาทดแทนกฎหมายเดิมที่ออกในช่วงปีรัฐประหารเพื่อให้มีกลไกทบทวนในการลดจำนวนแล้วก็ขั้นตอนการขอใบอนุญาตนะคะที่ทำให้ประชาชนล่าช้าเนี่ยร่างนี้เป็นร่างการเงินปรากฏค้างอยู่ที่โต๊ะนายกของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณเศรษฐาและคุณแพทองธารมา1ปี2เดือน นายกยังไม่ตัดสินใจว่าจะรับรองให้เข้าสภาหรือไม่ แล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าอยากแข่งขันกันปรับปรุงยกเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ รัฐบาลที่ท่านทำได้นะคะแต่ฝ่ายค้านไม่มีอำนาจทำก็คือกิโยตินหรือยกเลิกกฎระเบียบใบอนุญาตในระดับที่ฝ่ายบริหารทำได้แต่ว่าผ่านมา1ปีครึ่งยังไม่รู้ถึงความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมอีกนิดนึงแล้วกันคุณไอติมเนี่ยที่บอกคุณทักษิณพูดถึงความเท่าเทียมทางฐานะสถานะว่าพรรคประชาชนเน้นเรื่องนี้ส่วนพรรคเพื่อไทยเน้นความเท่าเทียมทางโอกาสคุณไอติมบอกว่า ผมเห็นว่าการขีดเส้นแบ่งลักษณะนี้ไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าความเท่าเทียมทางฐานะสถานะกับความเท่าเทียมทางโอกาสมันไม่ได้ขัดแย้งกันเสมอไปนะคะ แต่เป็นสองคุณค่าที่พรรคประชาชนให้ความสำคัญนะ อันนี้เอาย่อๆของส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ
ซึ่งยังมีอีกหนึ่งฝากฝั่งความเห็นนะครับอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็บอกว่าออกมาชำแหละคุณทักษิณนะฮะว่างัดกลยุทธ์ตอกย้ำสร้างพรรคประชาชนเนี่ยเป็นปีศาจตัวใหม่ฮะเพื่อให้เพื่อไทยหลุดลอกจากบ่วงกรรมที่ว่าถูกตั้งฉายาเป็นปีศาจตัวเก่านะครับก็คุณทักษิณนะฮะคุณจตุพรเรียกคุณทักษิณว่าตำแหน่งสทรซึ่งเราเคยอธิบายไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ว่าย่อมาจากอะไรนะฮะบอกว่าคุณตำแหน่งสทรเนี่ยไม่เสนอนโยบายพัฒนาท้องถิ่นเลยครับมีแต่การงัดกลยุทธ์ตอกย้ำสร้างพรรคประชาชนเนี่ยเป็นปีศาจตัวใหม่นะฮะซึ่งคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนมีการ Facebook Live ฮะบอกว่าการที่คุณทักษิณไปอุดรไม่ได้ไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจนะครับมีการจับประเด็นได้ว่าพูดแค่เรื่องเลือกตั้งนายกอบจ10 นาทีหรือไงนะฮะแต่ต้องการเล่าความหลังสื่อสารการเมืองกับมวลชนหวังเนี่ยปลุกพลังเก่าให้ลุกตื่นขึ้นครับจึงแสดงถึงอารมณ์ตึงเครียดซ่อนลึกอยู่ในใจนะครับปัญหาการร้องเรียนจากบรรดานักร้องต่างๆกำลังกระชับเร่งเข้ามาทุกขณะอีกทั้งยังมีการหลุดคำพูดเชิงดูถูกคนโดยเน้นเสียงหยามเหยียดว่าอย่าไปสนใจกับพวกนักร้องเรียนที่คอยจับผิดหาเรื่องพร้อมแบ่งนะฮะแยกเป็นคู่ตรงข้ามให้คนอยู่ส่วนคนหมาอยู่ส่วนหมาและตั้งตัวเองเป็นตำแหน่งสทรหรือเสือกทุกเรื่องของรัฐบาลลูกสาวนะครับที่คุณจตุพรพูดอย่างนั้นนะครับส่วนคุณทักษิณเนี่ยพูดถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเรื่องดีลฮ่องกงซึ่งเสนอแนะไม่ให้รื้อโครงสร้างใหญ่ไม่แตะมาตรา
ค่ะ อืม
112 คุณจตุพรบอกว่าเรื่องนี้เท่ากับผลักนะฮะพรรคประชาชนให้เป็นปีศาจตัวใหม่เพื่อตัวเองเนี่ยได้หลุดพ้นจากคำว่าปีศาจนะครับสิ่งนี้สะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่สกัดกั้นพรรคปีศาจใหม่นะฮะที่สร้างขึ้นมาไม่ให้มีฤทธิ์มีเดชหรือโครงสร้างสังคมได้แต่อย่างไรก็ตามแม้สร้างปีศาจตัวใหม่มาแล้วก็ยังไม่ไว้วางใจสถานการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกนโยบายล้วนสร้างมาจากความอยากให้ประชาชนทั้งสิ้นนะครับแค่พูดหาเสียงจะแจกเงินหมื่นให้ผู้สูงอายุถัดมาอีกวันรัฐมนตรีคลังก็ขานรับที่เรารายงานไปนะครับแทนที่ให้รัฐมนตรีคลังพูดก่อนและทักษิณพูดทีหลังย่อมจะไม่ถูกตีความเรื่องของพฤติกรรมครอบงำนะฮะแล้วอีกทั้งการพูดไม่ชอบเรื่องของหน้าตาพ่อค้ายาเสพติดบ่งบอกจะทำสงครามปราบปรามยาเสพติดแบบฆ่าตัดตอน 2,000 ศพอีกหรือไม่นะฮะถ้าทำเช่นนี้ก็คงต้องเลิกกฎหมายและใช้วิธีศาลเตี้ยเพื่อจับมาฆ่ากันแล้วก็สิ่งที่ชัดเจนในการไปอุดรในครั้งนี้ครับเท่ากับเป็นการปฏิบัติการทางการเมืองอย่างครบถ้วนเพราะที่ผ่านมาเริ่มต้นด้วยการหลอกลวงว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานแต่ก็สุดท้ายไม่ติดคุกจริงแม้แต่วันเดียวแล้วทุกเรื่องที่ก่อขึ้นก็นับตั้งแต่กลับไทยมากำลังถึงจุดต้องยุติแล้วซึ่งคุณจตุพรบอกว่างวดเข้ามาทุกทีสำหรับเรื่องของคดีความคุณทักษิณนะฮะ
อืม ค่ะ ส่วนคุณพิธานี่ก็กลับมาช่วยพรรคประชาชนหาเสียงนะคะให้กับคุณคณิสร ขุริรังผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีค่ะมาถึงเนี่ยก็แน่นอนเห็นว่าเย็นนี้จะไปร่วมลอยกระทงด้วยนะคะที่
ครับ
หนองประจักษ์ที่อำเภอเมืองก็มีเวทีอยู่ 3 ช่วง 3 วันตอนนี้ช่วงเวลานี้น่าจะยังปราศัยอยู่แต่ทีนี้ระหว่างนี่รูปอะไรเหรอคะเนี่ย
คุณพิธาฮะสนามบินถ่ายเซลฟี่
<chuckles> อ๋อ
คือจริงๆคุณพิธา
แกต้องมีอะไรอย่างนี้นิดนึงนะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาอยู่อเมริกาอะไรสักอย่างก็ต้องเร่งกลับมา
ไปอเมริกาแล้วกลับมา
ครับ
เงยหน้ามาเจอรูปนี้แล้วก็แบบ
นี่ก็วัยรุ่นที่ไหนใช่ไหมฮะ
ใช่นึกว่าแบบศิลปินมาเปิดคอนเสิร์ตที่อุดรไม่ใช่ใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ ก็บอกว่ามื้ออื่นแล้วมาพ้อกันเด้อพี่น้องชาวอุดรนะ
อ๋อฮะเราต้องอย่างนี้นะคะอ่ะไหนๆมาแล้วเนี่ยแกก็พูดถึงเรื่องที่คุณทักษิณปราศัยพาดพิง
ครับ
เรื่องของการที่พูดถึงเรื่องกฎหมายเนี่ยนะคะที่อย่าคิดจะออกแต่กฎหมายใหม่ๆให้แก้ของเก่าคุณพิธาบอกว่าไอ้ข้อเท็จจริงตรงนี้มันน่าจะผิดนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยทำเรื่องกิโยตินกฎหมายมามากมายตอนขึ้นเวทีดีเบตจำได้ว่าพรรคเพื่อไทยเองก็พูดเรื่องกิโยตินกฎหมายมีอยู่ 7,000 กว่าฉบับที่เป็นพระราชบัญญัติอยู่อีก 1,000 กว่าฉบับแขวนได้ครึ่งหนึ่งตอนที่ตนเองไปพรรคเพื่อไทยก็พูดกันเรื่องนี้พอกลับมาดูค่ะ83 ฉบับที่พรรคประชาชนเสนอเนี่ยนะคะมีร่างกฎหมายใหม่เพื่อยกเลิกกฎหมายเก่าอย่างที่คุยเมื่อสักครู่ที่คุณไอติมบอกก็คือยุบกรมน.เพราะฉะนั้นนะคุณพิธาบอก
ครับคุณไอติม
รับคิดว่ารับคำท้าคุณทักษิณนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่ามีกฎหมายอะไรที่อยากจะให้ยกเลิกทั้งกฎหมายส่งออกข้าวที่คุณทักษิณพูดถึงรวมไปอีก 3-4,000 ฉบับทั้งในระดับพรก.หรือประกาศกระทรวงที่คิดว่าล้าหลังไม่ทันสมัยบอกยกเลิกได้เพราะตอนนี้เป็น312เสียงนะคะ ยังรวมเสียงรัฐบาลอยู่การไปประชุมพรรคเพื่อไทยก็พูดกันเรื่องนี้คือตอนที่เป็น312เสียงเนี่ยเพื่อไทยก็พูดเรื่องนี้นะคะแล้วก็พอมีการคือต้องบอกว่า มีความเห็นหลากหลายว่ามันจะไปทางไหนถ้าเอาแบบพรรคไหนก็เป็นประโยชน์กับประชาชนและ SME กฎหมายเยอะส่วนใหญ่ใช้ดุลพินิจพอใช้ดุลพินิจก็คอร์รัปชันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณพิธาบอกว่ารับคำท้าคุณทักษิณมาช่วยกันยกเลิกกฎหมายเก่าบางเรื่องก็เป็นอำนาจของพวกกระทรวงทบวงกรมต่างๆเพื่อ เอากฎหมายใหม่ยกเลิกกฎหมายเก่าคุณพิธาเลยบอกว่าขอให้ทำด้วยกันนะคะแล้วก็เรื่องของ112เนี่ย ที่คุณทักษิณปราศัยจนคุณธนาธรต้องออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้คนเข้าใจผิดนะคะมุมมองของเราเนี่ยก็คุณพิธามองว่าบริบทมันยังไม่ชัดเจนที่จะให้ความเห็นมากขนาดนั้นแต่มุมของเรายังยึดว่าการแก้ไขในสภาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดคือคุณพิธาบอกไม่ได้ฟังคุณทักษิณเต็มๆแต่ว่าน่าจะเป็นแนวนี้
อืม